อยู่ เบิ่ง
อุ้ย งามแท้
มันมีอีกสองสามดอกครับ
ป๊าด
นี่ครับ พอแล้ว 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 สวยกระเท่าเบิ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮาป่าเลาะบ้านนะคะ สาวผู้ไท เตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ว่าสิไปอำเภอน้ำหนาว
ครับ
ไปว่าได้หยุดชะงัก เพราะว่าสาวผู้ไทน้อยเพิ่น
บ่สำบาย
แฮม ภาษาผู้ไทว่าแฮม มีสำบายก็เลยหยุดชะงักไว้ก่อน
ครับ
ย่านแต่เห็ดวายก่อนนะคะ
แต่เบิ่งก่อนจักมื้อสองมื้อเนาะ
จ้า มันเด็กน้อยเนาะ ได้ทอดเด็กน้อยกับคนแก่อยู่นำกัน เฮากะไปปะไม่ได้กะคึดฮอด
ครับ เอา มื้อนี้ก็มาหาเลาะเห็ดแถวโคกแถวใกล้บ้านนี่ละเนาะ
จ้า
เบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาไป ป๊าด ดอกเพิ่น
หุ่นดี อีดอกนี้ เปิด
ฮะ พอดีดอก
ทางหลัง
สิเลย
พุ้น สวยขนาดเลย
โอ้ สวยอีหลี ดอกเดียวแต่สวยสวยพี่น้องเอ้ย
เห็ดผึ้งข้าวนะคะ ดอกนึงอะ
ฮะ
นั่นน่ะ
โอ้ นี่บ่
แม่น คือดอกนึงสิ
โอ้ พอแล้ว พอแล้ว สามดอกครับ
ดอกนี้ห้าดอก นี่ขอเอาไปพูดกันเด้อพี่
มาตั้งแต่มื้อนั้น นึกว่าสิเฒ่าไปแล้วพี่น้อง
แต่หลายมื้อแล้วเนาะ
โอ้ เป็นเห็ดระโงกแน่บ่สัก
จังว่า
นี่
แต่เขาเจ้าก็ขึ้นมาหาอยู่ได้เนาะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาภูใกล้ๆแล้ว ภูน้อยๆแถวอันใกล้บ้านนี่ละ
ป่าแห่งน้อยอยู่ก็แห่งต้องได้เบิ่งคักๆ ป๊าด คือเป็นดอกเดียวเลย
เป็นบ่หลายป่านี่นะ สองไข่บ่
สองไข่
พอเลยครับ โอ้ย สองไข่ครับ
อยู่เป็นเถอะเด้ ซื้อเพิ่น โอ้ย
เอา
นี่เป็นตะมานแต่มื้อหน้าบ่เนาะ
จัก ได้เท่าใดก็เอาดอก
บางขี้ตมอบเพิ่น เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮง
ตกแฮง เอา ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ มันเคยเป็นแถวนี้ หาเบิ่งดู ฮะ มันเป็น อ๋อ นี่ พี่น้อง
นับสามเด้อ
แต่ก่อนมันเคยเป็นแถวนี้
แถวนี้ก็แถวนั้น
เออ หาเบิ่งก่อน
ป้าเฮ้ย เอาอยู่บ่เฮ้ย
นี่เบิดจังไม่เอา
ต้นอกโลกอยู่
โอ้ โอ้ย สาวผู้ใดก็เล่นมุกกับโบเตรียมกันเลย
เบิ่งสภาพเห็ด โอ้ย ไปเอสแล้วจ้ะ อ๋อ สิบ่
ล้าง ล้าง ล้างมันได้อยู่
เอาตีนออกก่อนเด้อ เอาอยู่บ่เฮ้ย พุ่นน่ะ
สวยก็ได้ มีเอาได้เลย เอา พอเรื่อยๆครับ อยู่นี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งข้าว
โอ้ ดอกมันคือจังอันนี้ก็หมดแฮะ
สวยก็หมด เห็นแต่ไก่ขนาดดอกเดียว เห็ดผึ้งข้าวครับ ดอกงามๆ อยู่หิมโพน
อุ้ย งามแต่ขาเพิ่นนะเฮ้ย
เออ
โอ้ ขานะ สวยเอาจังหน่อย
แซ่บเนาะ นี่ครับ นี่ โอ้ย ดอกใหญ่แท้ ฮ้องเสียงดังขนาดเมื่อกี้สาวผู้ไท
โอ้ย หานี่ ได้ผลมา
ในไทย โอ้ ดอกใหญ่ครับมึง ปาด
เหลียวเห็นแต่ไกลขนาด น้องบ่าวผู้ไทยก็มีหาบางอย่างนี่เพิ่นฟ้าวไปหาเห็ดตะไคร้
หาเห็ดไข่กับเห็ดระโงกนี่ละ เทิงๆมันก็เป็นอยู่
สุดกระตาเลย
โอ้ย ก็สิประมาณทางนี้มื้อนี้
ได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้เฮาเนาะ
พอแล้วครับ โอ้ย ย่างมาแบบฟุกๆเลย โอ้ย ดอกหนึ่งก็ในการ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ครับ โอ้ย ก็อยู่กลางป่าครับ
ป๊าด สองดอกนี้เข้าไป
บักใหญ่เนาะ โอ้ ดอกนี้ก็มีแฮง คนอยู่คนละฟากโพนครับ ตอนนี้
พระเจ้าเอาไปก่อนแล้วนะคะ
ฮะ นี่ เฮาเห็นแล้วนี่
เห็นจักดอก
โอ้ย หลายดอกเด้อ เรียงกันใส่ลายอยู่ เบิ่ง
อุ้ย งามแท้ อันนี้ก็แม่นบ่ฮะ
มาแบบบ่คาดคิดอีหลีมื้อนี้นะ โอ้ย หลายอยู่ครับ โพนนี่นะ เห็นไว้หลายดอกอยู่ มันมีอีกสองสามดอกครับ ดอกน้อยมันก็หลายครับ
แกงแซ่บๆเนาะ
นี่มันอันนี้เด้
กรุบๆ
หย่ำกรุบ
อุ้ย
ตัวนี้บ่
อยู่นี่นะ ว่าแม่นเห็ดนาแลเอาโลด
ผมล่มแล้วตัวนี้ โอ้ นี่ นี่ ดอกสวยอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปได้ออกกัน นี่สวยเพิ่งดอกนี้นะ
ให้ฝืดไปให้ท้อไปนี่
นี่จะแค่ใบตอง
ใบตองหนา
ปกเป็นดอกนะ
สาวผู้ไทเห็นไว้ดอกหนึ่งฝั่ง
ยังเหลืออีกดอกหนึ่งครับโพนนี่นะ โอ้โห อ้อมโพนเลยครับ นี่แต่ดอกงามๆเนาะ ได้อีกอยู่ โอ้ ดอกน้อยมันหลายอยู่ ปกไว้ ปกไว้ ปกไว้
โอ้ นี่ เติบไวอยู่บ่เนาะ
ไวอยู่ดอก ถ้าฝนตกมาแลงนี่เติบอยู่ดอก
เติบไวเนาะ
นี่
ระโงกก็ระโงกหลง
ระโงกหลง สองสามดอกครับ
อุ้ย เห็ดเผิ้งก็เห็ดเผิ้งหลง เห็ดไข่ก็เห็ดไข่หลง
มันหมาน มันหมาน มันหมาน
คนกระทมสิหลง
<laughs> บ่หลง เห็ดเผิ้งสาดครับ หนึ่ง
เห็ดเผิ้งไก่น้อยนะคะ อันนี้แค่แกงแซ่บแบบไม่แพ้เห็ดเผิ้งข้าวเลย
ขามันก็แซ่บเนาะ
แม่น
เห็ดเผิ้งไก่น้อย
นี่ โอ้ยนี่
โอ้ ได้แกงมากๆเด้อ สิบอกให้
อยู่นี่ดอกหนึ่งค่ะ
เห็ดเผิ้งสาดสองดอกครับ
เห็นดอกเดียว
ผู้สาวบ่ได้เห็นดอกเดียว เพิ่นเห็นดอกใดก่อนเมื่อกี้
บ่เห็นดอกเดียว
อ๋อ
บ่มีเห็นดอกนี่นะมันน้อย คือแม่นข้อยเหยียบแล้วข้อยย่างกายโซนนี้ โอ้ย คืองามแท้
งามมาแล้ว เอ้า หม่องนี้ไข่หนึ่งครับ ย่างมาไกลเติบ
ออกห่างอยู่แล้วเนาะ
เห็ดระโงกมันบ่หลาย
สงสัยออกก็แต่มื้อสาวภูไทขึ้นมาแต่หึงพุ้นละ
มาเอาเห็ดเผิ้งข้าว มาเอาเห็ดเผิ้งสาดพุ้นละ
เอ๊ะ แต่ก็ได้อยู่ เห็นไหม
ได้อยู่ เกือบครึ่งตาอยู่ แต่ยังอีกไกลอยู่ เอาย่างไปเลย ย่างเลาะไปอีกโนนหนึ่งครับ ไปจอบเบิ่ง
เอาขนาดตอนนี้
เอา ฝนตกคุมื้อ เอาไปถ่าเบิ่งอีกโนนหน้า มันสิเป็นเห็ดหยัง โอ้ นี่ครับ พ้อแล้ว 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 สวยกระเท่าเบิ่ง โอ้ย เสร็จแล้ว
ขาก็ตักขวดดีขนาดเลย ดังปดเลย
เป็นจังใด โอ้โห สวยดี สวยดี
ขี้ดินอยู่บ่ล่ะ
พออยู่
พออยู่บ่
มานั้นลง นี่คือมันกินมัน
กินจนอิ่มค่ะ
แซ่บดี โอ้ ว่าสิบ่เห็นแล้ว งามคักดอกนี่ก็ได้
ค่ะ กันย่างไกลไปก็มาอยู่พอ
รอหาก่อน มันเป็นบ่หลาย เห็ดระโงกครับดอกหนึ่ง
เป็นหม่องละดอกนะคะ
มาอีกโนนหนึ่งครับนี่
สิได้นับหกโนนคือเก่านั่นบ่เฮ้อ
คือเก่าอันละ หลายโนนครับ ไม่ใช่โนนเดียวดอก ไข่เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก นี่ สองไข่ นี่ไข่หนึ่งครับ นี่พุ่นไข่หนึ่ง
โอ้ย กำลังออกเด้นี่
กำลังออก
<laughs> เหรอ
ออกเลยๆ อยู่เพิ่น เลย เลยๆ ก็คือแบบว่า ออกเทื่อละดอกสองสามดอกจังซี้ไหมครับ
ไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่น ออกไปเรื่อยๆ บ่แม่นว่าออกเป็นหมู่ใหญ่
เทื่อเดียวเนาะ
มันคือรอบก่อนนะ รอบก่อนน่ะจังออกหลาย เพราะว่าเพิ่นแต่ละคนก็ได้หลาย โน่นนี่ก็ได้สามดอกนี่แหละครับ นี่เฮาเลาะมาทางหน้าเนาะ หน้าภู เป็นจังใด เย็นดี
ฟัง
เสียงรถไถ มาก็ได้สามดอก นอน เราไปเบิ่งแถวนี้ซะก่อน
ปกติมันก็จะเป็นในแถวบริเวณ
เห็ดระโงก เห็ดไข่เนาะ แถวนี้เนาะ ให้เจาะเบิ่งก่อนให้เห็นตื่ม นี่ครับ เบิ่งเห็ดอันนี้ครับ
ได้ฮอดเห็ดเผาะมาทางนา
นี่เด้อนี่ ได้สี่หน่วยเด้อ แกงร่วมกัน
นี่
โอ้
ว่าแล้วได้เห็ดเผาะก็ได้อีหลีเด้
ออกมาแล้วครับ ได้เห็ดนะสามดอก เห็ดระโงกดอกหนึ่ง แล้วก็ไข่มันอีกสองดอก แล้วก็เห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็
กำหนึ่ง
เออ
ได้ทั้งอันแก่แล้วก็อันอ่อน โอ้ย
ครับ
เช็ดหน้าก่อนในฮ้อนเด้
ฮ้อนเอาครับ คือเก่า มื้อนี้ก็ได้
เป็นตาเห็ดออกอยู่
ฮ้อนเอาแล้วก็ฝนตก
เอาฝนบ่แม่นเอา
เอาฝน เห็ดก็เป็นแน่บ่หลายครับ
เห็ดระโงกดอกใหญ่สองดอกนี้เนาะ
ครับ เห็ดระโงกบักใหญ่ครับ แล้วก็เห็ด
เห็ดไข่กับโพน
เห็ดไข่
โพนเดียว
โพนเดียว สองโพนนี่แหละ นอกนั้นก็
ย่างจนเมอยเนาะ
แม่น คือเดียวกับมาไปมื้อนั้นล่ะ
ได้โพนเดียว
ไปภูมื้อนั้น ไปภูมื้อนั้นก็ย่างกะทวาพี่น้องเอ้ย มีได้ใช่ปะ ได้เท่ามองเงินสองสามโพน สี่โพนระยะ
ย่างจนเมอย
อันนี้ก็คือเดียว ได้แต่หม่องแรกๆ แล้วก็
หมดเลย
มีหมด มีได้เลย คือนี่ละมาป่าที่สองที่สามก็ได้หม่องละสองสามดอกครับ
สาวผู้ไทยกะสิอยู่จนสาวผู้ไทยน้อยหายดี
เนาะ จังไป
จังสิไปนะคะ
ครับ
เห็ดหวายหรือมีหวายกะสิไปอยู่ตะพุ้นซะก่อน ไปเบิ่งตะพุ้นพร้อม
เบิ่งตะพี้ก่อนว่ามันเผลอออก แล้วก็ตะพุ้นเผลอออก เนาะ แต่ก็สิไปคือเก่าหั่นแหละเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าได้เช่าบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
<laughs> เอ้า คลิปหน้าไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็กลับก่อนครับ
ไป
ไป
ย่าง
ไปพ้อกันมื้ออื่นว่าเฮาสิไปอยู่ป่าใด
จ้ะ
ครับ ไปครับมื้อนี้ สวัสดีครับ